ขอบคุณพระเจ้านะครับเรื่องเล่าก่อนนอนคืนนี้นะครับ เป็น เราก็จะมาร่วมแสวงหาพระคำของพระเจ้าด้วยกัน เป็นเรื่องชื่อว่าไม่สนใจในศาสนานะครับ อยู่ในยอห์นบทที่5ข้อ18แล้วก็37ข้อ4ถึง47นะครับ แล้วก็อยู่ในวิวรณ์อยู่ในมัทธิวบทที่23ข้อ37ให้พี่น้อง อ่านยอห์นบทที่5ข้อ18และ37ถึง47ด้วยกันนะครับแล้วก็ ผมจะอ่านข้อที่23มัทธิวบทที่23ข้อ37เราใคร่จะรวบรวมลูกของพระเจ้าของเจ้าไว้เนืองๆเหมือนแม่ไก่กกลูกอยู่ใต้ปีกของมันแต่เจ้าไม่ยอมเลยหนอ มีคริสตจักรแห่งหนึ่งโฆษณาทางวิทยุว่าคุณอาจไม่สนใจศาสนาเพราะคุณเคยฟัง เรื่องศาสนามาแล้วแต่คุณอาจประหลาดใจเพราะพระเยซูก็ไม่สนใจ ในศาสนาเหมือนกัน แต่ทรงสนใจในความสัมพันธ์และทรงสอนให้ มนุษย์เนี่ยมีความรักซึ่งกันและกัน ในโฆษณาเนี่ยยังกล่าวต่อไปว่า คุณอาจไม่ชอบทุกอย่างที่คริสตจักรหรือสถานที่ประชุมหรือโบสถ์เนี่ย ของพี่น้องเนี่ย แต่พี่น้องก็อย่าลืมว่า ในโบสถ์หรือคริสตจักรเนี่ยมีมิตรภาพและความสัมพันธ์ที่แท้จริงให้กับพี่น้อง และว่าพี่น้องก็กำลังเรียนรู้ที่จะมีความรัก ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และก็การที่เรามีความรักต่อองค์พระเจ้าเนี่ยหมายถึงว่าเรามีความรักซึ่งกันและกันในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์นั่นเองก็วันนี้ก็ขอเชิญนะพี่น้องก็มาเยี่ยมณคริสตจักรแห่งนี้นะ ดังนั้นคริสตจักรแห่งนี้ก็หมายถึงว่าอาจจะกล่าวถึงว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยและศาสนาก็เป็นเพียงด้านเดียวเท่านั้นนะ เพราะพระคัมภีร์ในพระธรรมยากอบบทที่1ข้อ27ได้กล่าวถึง ธรรมะ หรือศาสนาที่บริสุทธิ์ว่าคือการกระทำที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น นะ แต่เป็นเพราะพระเยซูเนี่ยองค์พระเยซูคริสต์เนี่ย ในยุคสมัยนั้นก็ได้ทรงประสบความขัดแย้งกับผู้นำศาสนาก็พวก ฟาริสีนะ ในสมัยนั้นนะพระองค์จึงตรัสว่าฟาริสีทำตามธรรมเนียม ข้อปฏิบัติและข้อบังคับแต่ไม่มีความรักต่อองค์พระเจ้าก็เหมือนกันว่าในสมัยนี้เรายึดถือแต่หลักธรรมเรายึดถือข้อพระธรรมคัมภีร์แล้วเราก็มีกฎเกณฑ์อะไรมากมายเลยนะ ซึ่งบางทีก็นอกเหนือข้อพระคัมภีร์แล้วก็ ทำล้น ทำเกินทำขาดหรือบางทีก็ไปเอาวิธีการของฝ่ายโลกมา ซึ่งดูภายนอกเนี่ยเหมือนเป็น เหมือนมันเคร่งมันคัดโอ้โหแข้งขึมมากนะ อันนี้ก็ดูว่าเราเป็นคนแบบโอ้โหถ้าเป็นคนที่ไม่ใช่พระเจ้าเป็นคนมีธรรมะธรรมโมนะหรือว่าถ้าเราเป็นคริสเตียนแล้วก็โอ้เป็นคริสเตียนที่มีแต่หลักธรรม ที่แบบแน่นเปี้ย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 ไปเลยนะ แต่ในภายในพี่น้องเนี่ย เต็มไปด้วยความ เท็จเทียมและอธรรมมากมายคือเล่ห์เหลี่ยมเพียวพราวเลยนะในมัทธิวบทที่23ข้อ18จึงบอกแล้วว่าพวกเขาไม่มีความรักของพระเจ้า ในวิญญาณเลยในจิตวิญญาณเลย ฉะนั้นในยอห์นบทที่5ข้อ42พระเยซูต้องการที่จะมีความสัมพันธ์กับ พวกเขาแต่พวกเขาไม่ยอม มาหาพระองค์ก็คือพวกฟาริสี สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าตอนนี้นะ เราไปเนี่ยณสถานที่ ประชุมหรือว่าคริสตจักรเนี่ย เราก็จะเจอพวกฟาริสีมากมายเลยนะ ดูเหมือนเป็นคนเคร่งครัดทางศาสนาหมายถึงปฏิบัติตามข้อบังคับกฎเกณฑ์ต่างๆอะไรมากมายแต่บางทีก็ ไปเอา ยุคพระคริสตธรรมคัมภีร์เดิมมาใช้ในปะปนในยุคพระคริสตธรรมใหม่ซึ่งเต็มไปด้วยพระคุณนะแต่มาในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่แล้วองค์พระเยซูคริสต์บอกว่าม่านในพระวิหารได้ฉีกออกแล้ววันนี้ม่านในพระวิหารเนี่ยได้เปิดออกเราหลายทุกคนล้วนมีหน้าที่เป็นปุโรหิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าองค์ขององค์พระเยซูคริสต์นะโดยมีพระเยซูคริสต์เป็นมหาปุโรหิตใหญ่ ดังนั้น เพื่อให้พี่น้องเนี่ย เป็นผู้ที่ชอบธรรมในการดำเนินชีวิตในหนทางขององค์พระเจ้า ก็ไม่ใช่แบบเป็นการชื่นชม กับกฎระเบียบข้อบังคับแต่ตรงเราเนี่ยจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับองค์พระผู้ช่วยให้รอดคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ฉะนั้นวันนี้เราต้องมีความสนใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าสนใจยังไงก็คือสนใจตัวของพี่น้อง องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือองค์พระเยซูคริสต์เนี่ย สถิตอยู่กับพี่น้องทุกคนฉะนั้นวันนี้เราต้องมีความรักกับพี่น้องซึ่งกันและกัน เราต้องเป็นผู้ที่จะรับใช้พี่น้อง เราต้องมีจิตใจที่เหมือนกับองค์พระองค์เนี่ยคือพระองค์เนี่ย พระทานการอภัยโทษพระทานความรักให้แก่ทุกคน ที่ต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ อันดีกับ องค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือองค์พระเยซูคริสต์นะสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า ฉะนั้นศาสนาที่แท้จริงในวันนี้ก็คืออะไรคือความรักความผูกพัน ความสมัครสมาน ที่เราจะเป็นผู้ที่เรียกว่า สนิทสนมกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะวันนี้เราต้องเป็นผู้ที่แบ่งเบาภาระของพระองค์นะ ที่หนักหนาสาหัสวันนี้พระองค์เนี่ย จาก ผู้ที่เรียกว่าเคยแบกกางเขนเป็นตัวอย่างให้กับเราวันนี้เราต้องเรียกว่าเป็นผู้ที่เดินในหนทางของพระองค์ถึงแม้จะแบกกางเขน และวันหนึ่งเมื่อเราเนี่ย ได้เข้าใจคำว่า ศาสนาที่แท้จริงก็คือการแบ่งปัน การช่วยเหลือการเกื้อกูล อันนี้ก็เรียกว่าเป็นความรัก ในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริง ก่อนหน้านี้ พี่น้อง ก็เคยประสบกับชะตากรรม ที่ไม่รู้จักองค์พระเจ้าวันนี้พี่น้องจะต้องเป็นผู้ที่ นำประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณไปแบ่งปันช่วยเหลือเกื้อกูล พี่น้อง ทั้งหลายในองค์พระเยซูคริสต์สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้านะวันนี้จึงมีเพียงองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้นนะที่จะเป็น คำตอบ และเป็นความปรารถนาใน วิญญาณของพี่น้องทุกๆคนสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าเอเมน